สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขับรถเข้ามาทางหมู่บ้านกูดิดนะคะ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวของชาวต่างชาติหลายๆชาติมาเที่ยวกัน จะติดอยู่ริมทะเล แล้วซอยตรงนี้ก็เป็นซอยถนนที่คนเดินช้อปปิ้งกันนะคะ จะมีร้านกูดิดร้านขายขนม ร้านอาหาร ร้านไอศกรีม เพราะหน้าร้อนซัมเมอร์ ผู้คนจะมาเที่ยวกัน สวยงามตระการตา อย่าชี้อะไรนักหนา ไทยชิคเก้น ชี้แหมเห็น ไทยร้านไทยก็ชี้ ฉันก็คนไทยนี่ I'm Thai ไทย <laughs> ต้องชี้หรอก เขาคนมาท่องเที่ยวกันมาเที่ยว ไม่ได้ลงเดินนะคะ ขับรถถ่ายผ่านก็เลยถ่ายให้ดูสวยๆ เก็บวิวสวยๆมาฝากกัน ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวก็ดูในนี้ได้นะคะ อยากลงเดินเที่ยวเหมือนกันแหละ แต่คุณหลวงคงจะไม่จอดรถหรอก เพราะว่าถ้าจอดรถลงเดินเดี๋ยวเสียตังค์ คุณหลวงก็เลยไม่จอด <laughs> ใช่ไหม โอเคค่ะ สุดสถานที่ช้อปปิ้งแล้วนะคะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ